สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำ น้ำพริกปลาทูค่ะ ไม่ใส่ปลาร้าค่ะ เราก็จะมีปลาทูค่ะ เดี๋ยวเราไปทอด พริกก็จะใช้พริกจินดา เขียวแดงนะคะ หอมแดง กระเทียม พริก ผักเราก็จะมีแตง ผักสลัด ถั่วฝักยาว มะนาว ต้นหอมซอย น้ำปลา ชูรสค่ะ ต่อไปไปตั้งกระทะค่ะ เราเอาปลาทูลงไปทอด ทอดเสร็จพักให้เย็น เดี๋ยวเราไปแกะเนื้อไว้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะคั่วพริกค่ะ คั่วให้หอมๆ เราก็จะเอาไปตำนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่ครกตำเลย ตำพริกไปให้แหลกๆเลยค่ะ วันนี้ไม่ใส่ปลาร้านะคะ ทำสำหรับท่านที่ไม่ทานปลาร้าค่ะ เราก็จะใส่แค่น้ำปลา พริกแหลกแล้วเราก็จะเอาปลาทูที่เราแกะไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไป ตำต่อไปค่ะ สูตรนี้ทำขายได้นะคะ เราก็จะ ต้มน้ำสุกนะคะ เอามาละลายแล้วก็ใส่ มะนาว ให้ออกเปรี้ยวๆนะคะ เราก็จะปรุงด้วยชูรสค่ะ น้ำมะนาว แล้วก็ น้ำปลาค่ะ ตำปลาทูกับพริกเข้ากันดีแล้ว แล้วเราก็จะเอาน้ำ ต้มสุกนะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็จะบีบมะนาวค่ะ ชิมดูรสชาตินะคะ พอดีแล้วเราก็จะเอาต้นหอมซอยใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะ ทานกับผักสดๆนะคะ มีผักสลัด แตง ถั่ว กับข้าวสวยร้อนๆค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ป้ามิตรขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้ามิตรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ